ทำไมเราถึงไม่ควรใส่คอนแทคเลนส์นอน ข้อที่ 1 เลย ตาแห้ง และทำให้เส้นเลือดขึ้นที่ตาขาวเยอะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า การที่เราใส่คอนแทคเลนส์เหมือนกับการที่เราใส่แมสอยู่ที่ปากและก็จมูกทำให้เราหายใจค่อนข้างที่จะลำบาก การใส่คอนแทคเลนส์ก็เหมือนกันค่ะ ดวงตาของเราก็จะหายใจค่อนข้างลำบากเหมือนกัน ทีนี้เวลาเราหลับตาเปลือกตาของเราก็จะถูกปิดอยู่ตลอดเวลาทำให้ดวงตาของเราไม่ได้รับออกซิเจนจากภายนอกเข้ามาไหลเวียน ร่างกายก็เลยต้องส่งเส้นเลือดเข้ามาช่วยหล่อเลี้ยงเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ดวงตาอักเสบและติดเชื้อได้ เพราะปกติแล้วถ้ามีเชื้อโรคอยู่ในดวงตา ก็จะมีการกระพริบตาเพื่อให้มีน้ำตาไหลเวียนออกมาทำให้เชื้อโรคนั้นถูกดันออกมากลายมาเป็นขี้ตา แต่พอเราใส่คอนแทคเลนส์อยู่เชื้อโรคนั้นก็จะถูกขังอยู่ในตา และลองคิดดูนะคะว่า ถ้ามันหมักหมมอยู่ทั้งคืน ตาของเราก็จะอักเสบและก็ติดเชื้อได้ง่าย ฉะนั้นอย่าลืมถอดคอนแทคเลนส์ก่อนนอน ห้ามขี้เกียจเด็ดขาดนะคะ